นะครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและเพื่อนช่างทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับช่างกบจะพามา ซ่อม เป็นคลาสดีของ อะไรอะยี่ห้ออะไร อันนี้มาเฉพาะบอร์ดอย่างนี้นะครับ ลูกค้าแกะมาแล้วนะครับไม่ได้มีโครงมาด้วย ไม่ได้มีกล่องมีแต่ไอ้กล่องของ เกอรี่นะครับใส่กล่องมาอย่างนี้เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเกรดร้อยวัตต์นะครับเกรดร้อยวัตต์หรือพันวัตต์นะครับเออเกรดร้อยวัตต์หรือห้าร้อยวัตต์นะครับรุ่นนี้นะครับ จะมีรุ่นห้าร้อยสามร้อยวัตต์ห้าร้อยวัตต์เจ็ดร้อยวัตต์พันวัตต์นะครับแต่ตัวนี้รุ่น อ่าเจ็ดร้อยวัตต์ หรือรุ่นห้าร้อยวัตต์ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามาแบบนี้ข้อซีมอย่างเงี้ย นะครับ แต่ถ้ารุ่นรุ่นพันวัตต์จะประมาณนี้ นะครับรุ่นพันวัตต์อันนี้ของช่างกบเอง นะครับรุ่นพันวัตต์ มีหม้อแปลงสองรุ่นสอง อ่าตัวแล้วก็มี C คาปา capacitor output เยอะแล้วก็ โช้คไอตัว พี เอฟ ซี อันนี้เป็นขดลวดโช้ค พี เอฟ ซี นะครับ ลวดโช้ค พี เอฟ ซี อันนี้เป็นขดลวด low noise กันสัญญาณความถี่รบกวน ทาง เอ ซี นะครับผมตัวนี้อันนี้ถ้ามีแบบนี้ขดลวดแบบนี้ตั้งๆแบบนี้นะครับ ก็คือมี พี เอฟ ซี ชุด พี เอฟ ซี นะครับอันนี้ชุด switching แล้วก็มีหม้อแปลงสองลูกช่างกบจะถอด แยกชิ้นอะไรเอาไว้เผื่อมีเพื่อนช่างส่งมาซ่อมนะครับจะได้เก็บไว้เพราะว่ามันหายากของใหม่นะครับต้องใช้มือสอง อันนี้บอร์ดมันเละนะครับบอร์ดมันช็อตไหม้มาเยอะนี่ ไหม้ช็อตมาเยอะระเบิดมานะครับของพระที่แถวนี้แหละครับ มีแผงอันนี้ของช่างกบนะครับแล้วก็แผง อันนี้แผงไดแผงสัญญาณเสียงแผงไดของตัวนี้ นะครับ ของลูกค้าใส่มาแบบนี้นะครับมีสองอ่าตัวนะครับตัวหนึ่งยังทำไม่เสร็จเลยเปิดนานๆนะครับมันร้อนนะครับ เปิดไปประมาณสัก ถ้าเป็นสิบแปดนิ้วข้างละสองก็ไปใส่เป็นพันวัตต์ เปิดแล้วจะ เรียกว่ามันมันมันดับนะครับไฟไม่ติดเลยนะครับยังทำไม่เสร็จนะครับ เป็นรุ่นตัวนี้นะครับแยกชิ้นเหมือนกัน นี่ อะไร M M X M A P X M สิบนะครับตัวนี้พันวัตต์ แยกชิ้น ยังไม่ได้เสร็จเลยอันนี้เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้นะครับสัญญาณมาปกติ ไฟ ตัวนี้ วิ่งนะครับแต่ว่าไม่มีเสียงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรมันเสีย นะครับ นะจะซูมลงไปตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นบอร์ด คลาสดี นี่ครับช่างกบเอามา แกะแล้วก็จะมาแกะออกจากกล่องแล้วจะมา test ให้เพื่อนช่างได้ดูซ่อมดูว่ามันอะไรมันเสียนี่แผงไดแผง ตัวนี้ซ่อมยากกระลบเบอร์นะครับกระลบเบอร์ ซ่อมยากมากนะครับ ต้องเทียบเบอร์เอา ต่อลำโพงไว้แล้วนะครับแต่ว่าไม่มีเสียงท่านช่างกบลองทดสอบดูแล้วนะ ว่าไม่มีเสียงแล้วซูมไปใกล้ๆตรงนี้เลย มันเสียที่น่าจะเสียจุดนี้นะครับ ครับเก็บไว้ มาดูไฟ ว่ามันไฟตรงนี้มันจะติดนะเดี๋ยวช่างกบจะให้ดู จะหาเพลงมาเปิดก่อนแป๊บหนึ่งโอเค เปิดเพลงแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู เสียง มาดูพันด้วยพันมันจะออกไหมปกติ ถ้า มันมีเสียงมันจะมีพันออกมาด้วยนะครับ มีสัญญาณพันออกมาด้วย วางไว้ไหนดี ดี นี่ พันฝั่งนี้อันนี้กดลวด นี่กดออกอันนี้กด มาจากขาซอสกับขาเดนมารวมกันนะครับแล้วมาเข้าตรงนี้แล้วก็ออกตรงนี้ช่างกบต่อสายลำโพงตรงนี้ ดูนะครับ ช่างกบยังไม่เปิดเปิดสัญญาณเปิดไฟก่อนปั๊บ เสียบปลั๊ก แป๊บนึงนะครับ อ่ะเสียบไปแล้ว ปั๊บ ติดแล้วตรงนี้ ติดแล้วนะครับผม ไฟติดแล้ว เปิดสัญญาณนี่มันมาแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ได้ ฝั่งนี้ เขาทำเป็นบิดนะครับเห็นไหม สัญญาณกระพริบแล้วปิ๊บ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 นะฮะ แต่ว่าพันตรงนี้ไม่มี นี่เห็นไหม มันมีมีอยู่ทำไมมันมืดเลย นี่ไงพัน ให้มันออกเนี่ย เออมันออกอยู่นี่ว่าแต่ลำโพงไม่ดัง ร้อยเค ร้อยเคแต่ลำโพงไม่ดัง ไม่ใช่แบบนี้ มันผิดเพี้ยนนะครับ นี่ ไม่มีเสียงเลย ต่อลำโพงแล้วนะครับนี่ต่อสายตรงนี้ สายตรงนี้ต่อลำโพงไปแล้วแต่ว่าไม่มีเสียงนะครับ ขันมันออกแปลกๆดีนี่ ดูครับ แค่สองโวลต์ สองโวลต์ ร้อยสิบสี่อันนี้ไม่ใช่นะครับ ร้อยสิบสี่ร้อยสิบเก้านี่ไม่ใช่ นี่ตัวนี้ ไม่ใช่นะครับร้อยแปดร้อยยี่สิบห้าจริงๆมันเกือบสองร้อยเคนะครับร้อยเก้าสิบกว่าเคนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับเสียงก็ไม่ออก อ่ะ เราไปหากันว่ามันเกิดจากอะไร มีอะไรมีปัญหาปิดก่อนนะครับ ลดเสียงก่อนแล้วก็ปิด ต๊อปเพลงก่อน จะหาว่ามันเกิดจากอะไรนะครับก่อนอื่นนะครับ เราก็ มาดูในส่วนของอ่า ระวังนะครับเพราะว่ามัน ไฟตัวนี้ไฟเก้าสิบ แปดหรือร้อยโวลต์นะครับน่าจะเก้าสิบโวลต์ เดี๋ยวมาดูไฟมันกี่โวลต์ ช่างกบเอามาก็มาตั้งแบบนี้เลย นะครับ วางยังไงดี วางตรงนี้ดีกว่าเนาะ วางตรงนี้เลย นะครับ ก่อนอื่นนะครับมันเสียที่บอร์ดใดหรือเปล่านะครับ บอร์ดนี้นะครับ มันเสียตรงบอร์ดนี้หรือเปล่าอันนี้ช่างกบไม่แน่ใจ นะครับเพราะต้องดูก่อน บางทีอาจจะเสียบอร์ดนี้หรือเปล่าที่ไม่มีเสียงแต่ว่า มันน่าจะติด protect นะถ้าเสียบอร์ดนี้อันนี้เป็นบอร์ด บอร์ดไดบอร์ดสร้างสัญญาณพัน ให้กับตัวแล้วก็ชุด protect อยู่ในนี้หมดนะครับ มันลบเบอร์นะครับมันลบเบอร์เห็นไหมครับ ลบเบอร์เยอะเลยนะครับมี มี L อันนี้ protect น่าจะเป็นชุด protect หรือว่า แอล เอ็ม อะไรนี่ ดู แอล เอ็ม อะไรนี่ ยังไงครับ แอล เอ็ม แปดสามสามนะครับ แอล เอ็ม แปดสามสาม ไม่ลบเบอร์ แต่ว่าตัวใหญ่ลบหมด ตัวยาวๆนี่ ลบหมดแล้วก็ตัวพวกนี้ลบหมดนะครับ เราก็ต้องไล่ทีละ step step นะครับดูสิ ทำยากครับไม่ใช่ว่าง่ายๆถ้าอาการถ้ามันแปลกๆช่างกบจะไม่ทำนะครับทำที่อาการ ที่มันพอได้แต่เสียงไม่มีน่าจะ ไม่รู้ว่ามันมันมันได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ส่งคืน นะครับ ไม่ได้ยังไงก็คงต้องส่งคืน ครับ เห็นไหมเราจะเห็นกันนะ วางนี่เลย โอเค อ่ะมาเช็คก่อนอื่นนะครับเรามาเช็คไฟก่อนนะครับดูไฟซิ อ่าไฟ ปิดยังเมื่อกี้ปิดไปแล้วนะเอาเปิดก่อนลืมเปิดเมื่อกี้นี่อ่าเปิด เปิดแล้วนะครับ เก้าสิบสองโวลต์นะครับ ไฟเลี้ยงอ่า ภาคขยายนะครับเก้าสิบสองโวลต์นะครับอันนี้ไม่ได้ผ่านหลอดอะไรนะครับผ่านหลอดไม่ได้เพราะมันมี พี เอฟ ซี พี เอฟ ซี ทำงานหลอดจะกระพริบทันทีนะครับ หลอดพริบกระพริบทันทีสองหลอดร้อย หลอดละร้อยนะครับกระพริบทันทีเก้าสิบสองโวลต์ อ่าต่อไปนะครับไม่ใช่เช็คเช็คไฟนี้มีปกตินะครับเราก็มาเช็คไฟในส่วนของอ่า ชุดนี้นะครับชุดนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ตรงนี้นะครับไฟ สิบห้าโวลต์นะครับสิบห้าโวลต์ สายนี้นี่ครับสายนี้ ครับสีดำมันเป็นสีดำถ้าแดงขาวนี่เป็นอ่าสัญญาณนะครับขากลางจะเป็นกาวมันจะมีสิบห้ากับ สิบห้ากับ ลบสิบห้าบวกสิบห้านะครับ อ่าได้ลบสิบห้า บวกสิบสี่อ่าโอเคได้นะครับไม่เป็นปัญหาแล้วก็มีไฟเลี้ยงไฟเลี้ยงออฟแอมตัวนี้ ไฟเลี้ยงพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยงในส่วนของไดด้วยนะครับมันจะมีหกโวลต์หรือสี่โวลต์นี่แหละ นะครับห้าโวลต์สี่โวลต์นี่แหละเดี๋ยวมันมีอยู่ส่วนนี้ มีอยู่ส่วนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไอ้นี่ออกก่อน แป๊บหนึ่ง เอาตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ อาร์ ออกอ่ะ ออกแป๊บออกก่อนแป๊บหนึ่ง มันต้องมีเสียนะครับต้องมีไฟจุดใดจุดหนึ่ง มันมัน มันมีปัญหาอยู่ ไฟจุดใดจุดหนึ่งมีปัญหานี่ตรงนี้ ครับ ไฟเลี้ยงชุดนี้ในส่วนนี้นี่ครับวัดเลย เทียบกราวตรงนี้ก็ได้แล้วก็วัดเลยนะครับ เทียบ ground จุดนี้ก็ได้นะครับ จุด สิบห้าโวลต์ก็ได้ แล้วก็วัดเลย วัดในส่วนที่เป็นไฟนะครับ อ่ามีเจ็ดโวลต์นี่แหละประมาณหกเจ็ดโวลต์อ่ะ อ่าวัดไปเรื่อยๆแล้วก็มีห้าโวลต์ห้าโวลต์ ห้าโวลต์สี่โวลต์ก็มีนะครับห้าโวลต์นะครับ ประมาณสี่จุดกว่าๆเนี่ย นี่ไงเห็นไหมประมาณห้าโวลต์แหละครับ นี่มีสองจุด นะครับมีสองจุดถูกแล้ว มีนอนคว่ำลงเงี้ยนะครับมันจะมีฝั่ง ริมฝั่งข้างล่าง หนึ่งจุด สองจุด ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นสัญญาณครับ ชุดสัญญาณไม่มีไฟอยู่แล้วข้างบนด้วยข้างบนจะประมาณเจ็ดโวลต์นะครับ เจ็ดโวลต์หรือหกโวลต์นี่ตัวนี้นะครับ โอเคมีครบนะครับมีครบต่อไปก็มาเป็นไฟเลี้ยงชุดใดชุดนี้นะครับไฟชุดนี้ มาดูกัน ไฟจุดนี้เดี๋ยวช่างกบจะบอกเองนะครับว่าไฟเท่าไหร่ไฟจุดนี้จะเป็น แอล เอ็ม เจ็ดแปดศูนย์ห้า เอ้ยเจ็ดแปดหนึ่งห้านะครับไฟสิบห้าโวลต์ สิบห้าโวลต์กราวตรงนี้แล้วก็วัดเลย ระวังด้วยนะครับ อ่าสิบสี่โวลต์ได้ input เท่าไหร่ พุทสิบเก้ามาดูตัวนี้ กราวตรงไหน อันนี้เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งห้านะครับมีไหมลบ อ่าโอเค input ขากราวขาหนึ่งขาที่สอง input ขาที่สาม output นะครับเห็นไหม ลบสิบห้าโวลต์มีนะครับ มี มีปกตินะครับผม ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ เราต้องวัดไฟก่อนนะครับถ้าวัดไฟแล้วผิดปกติเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง นะครับว่า ถ้าไฟไม่ผิดปกตินะครับ มาดูฝั่งนี้ต่อนะครับ ฝั่งนี้เป็น สิบสองโวลต์อันนี้เป็น ที ไอ พี หนึ่งสองสองนะครับ ที ไอ พี หนึ่งสองสองเทียบ ground ขาขา E ขา E ขาแรกนะครับเราก็เป็น ground เลย อ่าเราก็วัดขากลาง สิบสองโวลต์นะครับ อันนี้เป็นขา B ไม่เป็นไรครับมันมีสิบสองโวลต์แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ มีสิบสองโวลต์แล้วอ่าโอเค มาดูตัวนี้นะครับ แอล เอ็ม เจ็ดแปดหนึ่งสองนะครับสิบสองโวลต์นะครับ ground ตรงกลางอยู่แล้ว ขาที่หนึ่งเป็นสิบเก้าโวลต์นะครับ นะ ขาที่หนึ่งอยู่ฝั่งขวาอ่ายี่สิบโวลต์โอเค ยี่สิบหรือสิบเก้าเนี่ยแหละปกติน่าจะสิบเก้า ขา output อ้าว ขา output ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ ไม่ได้แล้วนะครับไม่ใช่แล้วนะหรือจะเป็นจุดนี้เสียนะครับ จุดนี้เสียหรือเปล่านะครับนี่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย อ่ะโอเค เดี๋ยวช่างกบจะลองหามาเปลี่ยนดูนะครับมันเป็น ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง ตัวนี้ อันนี้เป็นอ่าทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนดูว่ามันใช่ไหมโอเค ก่อนอื่นก็ discharge ก่อนนะครับก็ discharge ก่อน มันจะเสียด้วยเหตุนี้หรือเปล่าไม่มีเสียงที่ว่าไฟสิบสองโวลต์ไม่มีเลี้ยงในส่วนของไดไดข้างล่างนะครับแผงไดมีแผงตัวนี้ นะครับแผงตัวนี้นะครับ เลี้ยงแผงตัวนี้ไม่มีหรือเปล่าหรือยังไงมาดูกัน มันเลี้ยงจุดนี้ด้วยนะครับ ชิปเยอะๆนะครับ จะกด discharge ก่อน ไปสูง ใช้หลอด discharge ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันช็อต แตะ บวกไอ้บวกกับ ground เดี๋ยวช็อตนะครับ โอเค วัดดูซิ มันมีไฟหรือเปล่าถ้าไม่มีไฟแล้วก็ เอาออกเลยนะครับเดี๋ยวขอออกแป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้ คลิปมันจะยาว ออกแล้วนะครับ ช่างกบจะลอง ว่าจะลองใส่ ไอ ซี ตัวนี้ไปดู นะครับว่ามัน มีปัญหาไหม ได้แล้วนะครับ เรามา เปิดกันดูป้าบ ไฟตรงนี้ ติดแล้วนะครับมาเช็คกันดู ว่ามันมีไฟสิบสองหรือมันตกนะครับถ้ามันตกเราก็ต้องมาดูอีกทีนึงอาจจะไม่เสียเพราะช่างกบไม่ได้ทดสอบ ไอ ซี ตัวนี้นะครับมาดูกันเอากราวตรงไหนดี ตัวมันช็อตนะครับ ฝั่งนี้ เห็นกันไหมเอ่ยนะครับมาวัดกันเลย จิ้มดีๆอ่าเห็นไหมครับมีสิบสองหรือยัง นี่ไงสิบสองโวลต์ สิบสองจุดศูนย์หกได้แล้วนะครับ โอเคนะครับผมมาดู ในส่วนของ ตัวนี้นะครับอันนี้ อย่าคิดว่าช่างกบหาง่ายนะช่างกบต้องไล่ทีละ step นะครับไล่ทีละ step เราก็ต้องวัดไฟก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับวัดไฟก่อนช่างกบยังไม่รู้นะว่ามันเสียจุดไหนมันจะมีเสียงไม่มีเสียงอันนี้ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้นะครับ ต้องมา test ทดสอบก่อนนะครับเดี๋ยวปิดแป๊บหนึ่ง ต้องมา test ทดสอบก่อนแล้วก็ดูพันนะครับมันออก เพราะว่าช่างกบก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ไหมนะครับเพราะว่า ต้องทดสอบอย่างเดียวนะครับ ไอ ซี regulator ตัวนี้มัน น่าจะเสียนะครับน่าจะเสียไม่ใช่หน้าละเสีย เดี๋ยวนะช่างกบจะเปิด นะดังแล้วเห็นไหมครับ มาดูพันอย่างที่ช่างกบว่าไหมเกือบสองร้อยประมาณร้อยกว่าสิเค อ่ะ จับผิดขา นะ แป๊บหนึ่งนะครับ โทษทีนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนก่อน เมื่อกี้ช่างกบบอกผิดนะครับ มันไม่มีเสียงแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ใช่จับตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่ง อ่าจากเฟสซอสกับเดนมันรวมกันแล้วมาออกตรงนี้มาเข้าตรงนี้ อันนี้เป็นออกไปหาลำโพงนะครับมันถึงไม่มีพันแต่แรกมันมันก็ไม่ดังอยู่แล้วเพราะว่าไฟสิบสองไม่มีพันอยู่แล้วนะครับอันนี้ นี่เห็นไหมครับ ได้นี่ อย่างที่ช่างกบว่าไหมเห็นไหมนี่ ร้อยเก้าสิบสองเคนะครับเกือบสองร้อยนะครับมีพันมันออกมา
โซดาเอ็นน้ำลังโซดาเอ็นน้ำลัง
นะได้แล้วนะครับผม
อยู่เลยลองเพลงอยู่เลยพ่อจะตาปาราดา ได้เสียยังทำเป็นไฟประเทศที่เศร้า
โอเค นะครับ ดังแล้วนะครับผม
บอกเขา บอกแท้
ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่างกบด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถือว่าโชคดีนะครับ ไม่ได้เสียเยอะนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ